อย่าจับเวียงแรงๆมันงับมือเลย กลัวคนนะครับไม่สู้คนตัวนี้ อยู่สบายเกินแล้วนะช่วงนี้ นี่ถ้าถึงวันปล่อยกลับป่านี่ ตัวเองไม่เลยกลับป่าแน่เลยดูแล้วนี่ คราวนี้มาปล่อยน้องเขียวพระอินทร์นะครับ นะครับไป อ้าว ตัวพ่อทะลุถุงมา
ต้องขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอสรพิษวิทยา รายการที่จะให้ความรู้นะครับ แล้วก็คลี่คลายข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องราวของงูในประเทศไทยนะครับ เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับที่ผ่านมานะครับ ก็จะเป็นวันครบรอบ 8 ปีนะครับของช่อง YouTube Nick Wildlife นะครับ หรือว่าชื่อเก่าก็คือ Nick ชมงามนั่นเองครับ ก็ในทีแรกนะครับ เราก็จะมีกิจกรรมนะครับในการแจกรางวัลนะครับสำหรับสมาชิกผู้ติดตามนะครับ ทุกๆท่านนะครับให้เข้ามาเล่นเกมกัน แต่บังเอิญกิจกรรมดังกล่าวนะครับต้องขออนุญาตเลื่อนออกไปนะครับ เนื่องจากว่ามีเรื่องน่าเศร้าเรื่องหนึ่งนะครับที่ได้เกิดขึ้นนะฮะ คือในช่วงนั้นนะครับผมได้รับข่าวมานะครับว่าน้องที่เคยรู้จักอยู่คนหนึ่งนะครับ ที่ในอดีตเนี่ยเคยมีได้การพูดคุยนะครับ มีการแลกเปลี่ยนกัน เขาถูกงูเห่ากัดครับ แล้วก็อยู่ในอาการโคม่าครับผม น้องที่ถูกกัดก็คือน้องศรครับ ก็จะมี Facebook ที่ใช้ชื่อว่า Cobra Mystery นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเคยอยู่ในกลุ่มงูไทยทั่วราชอาณาจักรนะครับ ประมาณสัก 5-6 ปีก่อนเนี่ย ก็คงจะรู้จักน้องศรเป็นอย่างดีครับ น้องศรเนี่ยก็จะเป็น เด็กที่อยู่ในช่วงกำลังเติบโตเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ครับ ซึ่งเขาก็จะมีนิสัยก็คือมีความมั่นใจตนเองสูงนะครับ แล้วก็อาจจะมีความมุทะลุไปบ้าง แต่ว่าพื้นฐานของเขาเนี่ยเป็นคนที่น่ารักครับ คือผมได้มีโอกาสได้พูดคุยกับน้องศรนะครับ แล้วก็ได้มีการแนะนำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนะนำเรื่องงูนะครับ แนะนำเรื่องราวของการอยู่ร่วมกันในสังคมนะครับ ก็จะมีความใฝ่ฝันอย่างหนึ่งนะครับ ว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาก็อยากที่จะมาร่วมทำสารคดีกับผมนะครับ ซึ่งผมเองก็คิดไว้ว่าถ้ามีโอกาสได้ไปบริเวณแถวสงขลาแถวหาดใหญ่เมื่อไหร่เนี่ย ก็อาจจะแวะไปหาน้องศรบ้างนะครับ เพื่อที่จะได้มาทำสารคดีร่วมกัน แต่สุดท้ายนะครับ เราก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะทำแบบนั้นนะฮะ ในวันที่ 27 มิถุนายนนะครับที่ผ่านมานะครับ น้องศรเข้าไปช่วยประชาชนจับงู ซึ่งงูที่จับนั่นก็คืองูเห่าครับ ในระหว่างที่น้องศรเนี่ยเอางูกลับมาที่บ้านนะครับ คือปกติแล้วเขาจะเอางูไว้ที่บ้านเพื่อทำการพักฟื้น แล้วก็ปล่อยในทีเดียว ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ จังหวะนั้นมันเกิดความผิดพลาด งูเห่านะครับได้กัดเข้าที่บริเวณหลังมือขวาของน้องศร หลังจากที่น้องศรถูกงูเห่ากัดนะครับ เขายังมีสติฮะ เขานำงูตัวที่กัดเขาเนี่ยเข้าไปเก็บไว้ในกล่อง แล้วก็ปิดล็อกเป็นอย่างดี หลังจากนั้นเขาก็ได้โทรหาคุณพ่อครับ ซึ่งหลังจากที่คุณพ่อเนี่ยทราบว่าน้องศรถูกงูเห่ากัด คุณพ่อบอกว่าเขาใช้เวลาเพียงแค่ 7 นาทีนะครับในการที่จะไปถึงบ้านเพื่อจะพาน้องศรไปโรงพยาบาล แต่สิ่งที่คุณพ่อเห็นนั่นก็คือ น้องศรอยู่ในอาการตัวเขียวแล้วก็น้ำลายฟูมปาก แล้วก็ไม่ได้สติแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นอะไรที่สร้างความตกใจให้กับทุกๆคนเป็นอย่างมากครับ คุณพ่อรีบโทรหาเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับ กู้ภัยใช้เวลาประมาณ 10 นาทีนะครับ มาถึงบ้าน แล้วก็รีบปั๊มหัวใจน้องศรนะครับ จนชีพจรนะครับและหัวใจเต้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นทีมกู้ภัยใช้เวลาแค่ 15 นาทีครับ ในการที่จะพาน้องศรไปส่งโรงพยาบาล แต่พอไปถึงโรงพยาบาล แพทย์บอกว่า สมองขาดออกซิเจนมาประมาณ 12 นาทีแล้ว นั่นส่งผลทำให้เกิดภาวะสมองตาย ภาวะสมองตายในทางการแพทย์นั่นก็หมายความว่าผู้ป่วยนะครับก็ไม่ต่างอะไรกับการที่ได้เสียชีวิตไปแล้วครับ คือต่อให้เรากู้ชีพผู้ป่วยมาได้นะครับ ผู้ป่วยก็จะอยู่ในภาวะที่ไม่รับรู้ไม่ตอบสนอง ที่เรียกกันว่าเจ้าชายนิทรานั่นเอง คือเราก็ทำได้เพียงแค่ส่งกำลังใจนะครับ แล้วก็ไม่ทิ้งความหวัง เราหวังว่าปาฏิหาริย์เนี่ยอาจจะสามารถเกิดขึ้นได้นะครับ แต่สุดท้ายนะครับในเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมาน้องศรก็ได้จากพวกเราไปอย่างสงบ คือถึงตรงนี้นะครับ บางท่านอาจจะสงสัยครับว่าทำไมอาการของน้องศรถึงรวดเร็วมากๆ หลังจากถูกงูเห่ากัดไม่กี่นาที น้องศรหมดสติไปอย่างรวดเร็ว ตรงนี้ก็จะเข้ากับประโยคคำถามนะครับ ที่หลายคนอยากรู้ว่า ถ้าเราถูกงูพิษกัด เรามีเวลากี่นาทีในการที่เราจะพาตัวเองเนี่ยไปพบแพทย์ เราจะอยู่ได้นานเท่าไหร่ คำตอบก็คือตอบไม่ได้จริงๆครับ คือถ้าเป็นปกตินะครับ ถ้าเกิดว่างูเห่ากัดเรานะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพิษจากงูเห่านะครับ ที่ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทเนี่ยจะค่อยๆนะครับ เข้าไปยับยั้งการทำงานการสั่งการของระบบประสาท เรียกได้ว่าทำให้เราอยู่ในภาวะที่เริ่มเป็นอัมพาต อาการที่เกิดขึ้นก็คือจะค่อยๆเสื่องซึม นะครับ มีอาการตอบสนองช้า มีอาการหนังตาตกเคลื่อนไหวลำบาก สิ่งต่างเหล่านี้เกิดจากว่าพิษเนี่ยได้เข้าไปยับยั้งการทำงานของระบบประสาทในส่วนต่างๆของร่างกาย แล้วถ้าเกิดว่าพิษนะครับได้แพร่กระจายเข้าไปในอวัยวะส่วนสำคัญทำให้เกิดเขาเรียกว่าปัญหาเรื่องการหายใจกระบังลมเป็นอัมพาตสุดท้ายก็จะเกิดอาการหัวใจวายครับแล้วผู้ป่วยก็จะเสียชีวิตในที่สุด กระบวนการการทำงานนะครับของพิษที่ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทนะครับตั้งแต่เริ่มต้นถูกกัดนะครับจนทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตเนี่ยความเป็นจริงนะครับมันต้องอาศัยระยะเวลานะครับหลายชั่วโมงในการทำงาน แต่ในกรณีของน้องศรนะครับมันคือความบังเอิญบวกกับความโชคร้ายครับ เพราะว่าตำแหน่งเนี่ยที่งูเห่ากัดเข้าที่บริเวณหลังมือของน้องศร มันดันไปตรงกับบริเวณเส้นเลือดใหญ่พอดี ซึ่งหมายความว่าพิษจะแล่นเข้าสู่หัวใจอย่างรวดเร็ว ก็คือปกตินะครับพิษจะค่อยๆทำงานนะครับอวัยวะทีละส่วนทีละส่วนนะครับแล้วเราก็ค่อยๆมีอาการไป แต่ในกรณีของน้องศรก็คือว่าพิษเข้าสู่หัวใจโดยตรงและทำให้เกิดอาการภาวะหัวใจล้มเหลว ซึ่งทำให้สมองขาดออกซิเจนนั่นเอง เรื่องน่าเศร้าของน้องศรนะครับผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่สามารถเตือนสติหลายๆคนได้นะครับ มันควรจะเป็นอุทาหรณ์ที่จะสอนเรานะครับว่าการทำงานกับสัตว์มีพิษ เราต้องระมัดระวังไม่ประมาทและอย่าไปไว้ใจครับ คือผมเชื่อมั่นว่าหลายๆคนนะครับเวลาทำงานกับสิ่งเหล่านี้เนี่ยทุกคนระมัดระวังอยู่แล้วทุกคนไม่มีใครอยากถูกงูกัด แต่สิ่งที่ผมอยากบอกก็คือ เวลาเราทำอะไรบ่อยๆทำอะไรซ้ำๆ พอทำไปมากๆมันจะเกิดความเคยชิน และความเคยชินนี้แหละมันจะทำให้เรานะครับเริ่มเกิดความไม่ระมัดระวังตัวครับผม และเมื่อใดที่เราไม่ระมัดระวังเราผ่อนคลายสิ่งเหล่านี้ไป ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ครับคือน้องศรเนี่ยเขาก็มีความฝันว่าวันหนึ่งเขาอยากจะได้มาทำสารคดีที่จะให้ความรู้แล้วก็ให้ประโยชน์กับสังคมร่วมกับผมนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมคิดว่าผมจะทำให้ความฝันน้องศรเป็นจริงนะฮะ
อย่าจับเวียงแรงๆมันงับเลยแหละ
มันกัดแต่มันไม่มีพิษใช่ไหม
ไม่มีพิษครับ เพราะว่ามันมีพิษ อ่ะเอาออกมาก่อนเกะกะนะ มันกลัวคนนะครับไม่สู้คนตัวนี้
ใช่ มันกลัวไง
โอ้ตัวยาวใช้ได้ วันนี้ได้รับแจ้งจับงูตัวใหม่มานะครับคิดว่าไม่ได้จับวันนี้มาจับใหม่ๆสดๆร้อนๆเมื่อกี้ นี่ตัวใหญ่ไหม จับแรกๆทำเป็นดุพอจับขึ้นมือ นอบน้อมถ่อมตนจริงๆ ตัวใหญ่นะครับตัวเท่าข้อมือเลย <laughs> ดูได้นะครับห้ามลอกเลียนแบบตัวนี้งูสิงหางลายครับไม่มีพิษ นี่มีเสียงขู่เล็กๆน้อยๆคิดว่าจงอางแต่ไม่ใช่นะครับงูสิงหางลายตัวนี้
วันนี้เรามาจับงูเหลือมนะครับ นี่ นอนไม่รู้ตัวที สะกิดไม่ได้
เพิ่งจับมาได้เมื่อกี้นะครับ เป็นงูเขียวพระอินทร์ครับ ไปเข้าบ้านข้างร้านขายข้าวหมูแดงนะครับดีนะไม่เข้าในร้านขายข้าวหมูแดงแม้นจะกลายจากงูเขียวเป็นงูแดงแน่ <laughs> วันนี้ได้รับแจ้งจับงูสิงอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ไม่ใช่งูสิงหางลาย ตัวนี้จับได้ที่ ถนนบ้านในถนนลาดยินดีนะครับ ซอยฟากหนึ่งของข้างหลังวัดชินวงศ์ประดิษฐ์นะครับตัวนี้เป็นงูสิงตาโต ข้อแตกต่างของงูสิงตาโตกับงูสิงหางลาย คือ 1. ริมฝีปากไม่มีขีดสีดำและไม่มีขีดสีดำตามลำตัวแต่ในช่วงของ เกล็ดส่วนท้ายหรือช่วงของ ท้ายของลำตัว ใกล้ถึงบริเวณหาง ร่องเกล็ดหรือปลายเกล็ดจะเป็นสี ตัวนี้เป็นงูอีกชนิดหนึ่งนะครับที่จับได้ที่หมู่บ้านฮาร์โมนีวิลข้างวัดชินวงศ์นะครับ จับได้ที่บ้านเลขที่ 100/87 นะครับ เป็นลูกงูทางมะพร้าวนะครับตัวนี้ยังลูกอยู่ครับโตเต็มที่ก็เท่าข้อมือได้นะครับนิสัยค่อนข้างดุร้ายเลยถ้าจับไม่เป็นนะครับ ตัวนี้เป็นงูที่ไม่มีพิษเหมือนกันอยู่ตระกูลแรสนิกหรืองูกินหนูนะครับ แล้วก็ติดในพรบสัตว์ป่าคุ้มครองประเภทที่2เนื่องจากว่าสมัยก่อน เขาช่วยกินหนูตามทุ่งนาแล้วก็เป็นตัวกำจัดศัตรูพืชได้ดี แต่จะเป็นงูสิงซึ่งชนิดนี้อยู่ในกลุ่มนั้นด้วยนะครับ
ตอนนี้ได้รับแจ้งเหตุจับงูกระปะนะครับ ใครพบเจอนะครับ สามารถแจ้งผมจับได้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่หมู่บ้านสุขสมบูรณ์นะครับ ทางของยา นะครับงูกระปะอีกก็เป็นงูอีกประเภทหนึ่งที่ค่อนข้างอันตรายนะครับ ถึงพิษจะไม่ถึงชีวิตก็ตามนะครับเขี้ยวพิษเขาเป็นแบบพับฐานได้นะครับ หรือเป็นเขี้ยวพิษแบบขัดกรนะครับ จะค่อนข้างอันตรายในเรื่องการฉกกัดในรัศมีประมาณ 50-60 เซนนะครับ การพุ่งฉกเหมือนงูขว้างค้อนก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับไปรีวิวที
วันนี้ได้รับแจ้งเหตุจับงูเมื่อเช้านะครับที่แถว บ่อคลองนะครับติดตะข่าย แถวชุมชนบ้านไร่นะครับ ตัวนี้เป็นงูแสงอาทิตย์นะครับ เป็นงูชนิดหนึ่งที่ไม่มีพิษ และไม่ก้าวร้าว นะครับ เขาไม่ค่อยตกใจนะครับ ถ้าเป็นงูอื่นเขาตกใจ ตัวนี้ไม่ค่อยตกใจ นะครับ เป็นงูที่ไม่ค่อยก้าวร้าว และไม่กัดคนอย่างง่ายๆนะครับ เขาไม่มีพิษนะครับ สีสันเขาค่อนข้างสวยงามนะครับ เราได้ตัวหนึ่งมานะครับ ตัวเล็กไหม ดูเทียบกับเหรียญบาท นี่ก็เป็นงูอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ผมรักมากเลย เพราะตอนเด็กๆผมจับมาหลายตัวแล้ว ตั้งแต่สมัยประถม นะครับ ชนิดนี้คืองูดินนะครับ ไม่มีพิษ นะครับ แล้วก็กัดคนไม่ได้ด้วย บางคนดูไม่ออกส่วนหัวกับส่วนหาง นี่คือส่วนหัวเขานะครับ ไอ้โทนขาวๆใต้หัวเขานั่นคือปากเขานะครับ อันนี้หางเขา ปลายหางเขาจะแหลมหน่อย นะครับ แต่หัวกับหางเท่ากันเลยนะครับ บางคนดูไม่ออก เลยว่าเป็นงูสองหัว นะครับ